Bluesky โซเชียลใหม่จากผู้ก่อตั้ง Twitter น่าใช้ไหม มีฟีเจอร์อะไรเด็ด แล้วมันต่างจากโซเชียลอื่นยังไง รู้สึกทันทีเลยค่ะวันนี้มัน Twitter ชัดๆ ซึ่งเราก็ได้ลองเปรียบเทียบ Bluesky X และ Threads มาให้ดูชัดๆแล้ว Bluesky จะสามารถมาล้ม X ได้หรือไม่ สวัสดีค่ะพบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee ตอนนี้เราก็มีแอปใหม่ที่เป็นโซเชียลที่ชื่อว่า Bluesky เปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วนะคะ ซึ่งแอปนี้ก็เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ทำอะไรได้บ้าง เขาก็สามารถที่จะเขียนข้อความสั้นๆ มีการรีโพสต์ได้ แชร์ไปให้คนอื่นๆได้หรือว่าคอมเมนต์ได้ ดูแล้วมันก็เหมือน Twitter เลยใช่ไหมล่ะคะ และถ้าใครได้ลองเข้าไปเล่นดูแล้ว รู้สึกทันทีเลยค่ะวันนี้มัน Twitter ชัดๆ แล้วยิ่งบอกว่าคนที่พัฒนา Bluesky ก็คือคุณแจ็ค ดอร์ซี่ อดีต ซี อี โอ ผู้ก่อตั้ง Twitter ยิ่งทำให้รู้สึกว่า Bluesky ก็คือการเลียนแบบ Twitter แบบถอดกันมาเลย แต่ทราบไหมคะว่าโปรเจกต์ Bluesky เนี้ยได้ถูกวางแผนเอาไว้แล้วตั้งแต่ก่อนที่คุณอีลอน มัสก์จะเข้ามาซื้อ Twitter ซะอีกนะ โดย Bluesky ถูกพัฒนาบน เอ ที Protocol หรือ The Authenticated Transfer Protocol เป็นมาตรฐานใหม่สำหรับ social media ที่ให้อิสระแก่ผู้สร้างแพลตฟอร์มและนักพัฒนาค่ะ ซึ่งจุดเด่นของ Bluesky ก็คือเป็นแพลตฟอร์มแบบ Decentralized แตกต่างจาก X หรือว่า Twitter ในอดีต และ Threads ที่เป็น Centralized นะคะ และ Bluesky เป็น Open Source ค่ะ เห็นของใหม่แบบนี้หลายคนบอกว่าอยากจะลองใช้ดูบ้างและ ก่อนอื่นก็ต้องไปโหลดแอปมาก่อน ซึ่งก็โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ส่วนใครถ้าใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ บี เอส เค วาย ดอท แอป ค่ะ เสร็จแล้วเราลองมาดูวิธีการใช้งานแล้วก็เมนูต่างๆ แล้วก็มาดูกันว่าการกระทำแต่ละอย่างบน Bluesky เขาเรียกว่าอะไร อย่างแรกเลยก็คือจะเห็นว่าหน้าตาฟีดแอป Bluesky คล้ายกับของ X เลยล่ะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดที่ต่างกันก็คือ เมนูตรงกลางของ Bluesky จะเป็นไอคอน Hashtag หรือเมนู Feeds แต่ของ X จะเป็น Communities แทน และเมนูมุมขวาของ Bluesky จะเป็นหน้าโปรไฟล์ ส่วนของ X จะเป็น Messages และถ้าใครกำลังหาอยู่ว่า เอ๊ะ แล้ว Messages ของ Bluesky จะอยู่ตรงไหนนะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้ไม่มี แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ เดี๋ยวอาจจะมีก็ได้ค่ะ ส่วนหน้าฟีดเริ่มต้นของ Bluesky จะมีให้เลือกทั้ง Following Discover และ For You แต่ของ X จะมีแค่ For You และ Following แต่ที่พิเศษเลยของ Bluesky ก็คือ เราสามารถเพิ่มฟีดได้หรือว่าสร้างเองก็ยังได้ และปุ่มใต้โพสต์ Bluesky จะมีแค่ปุ่ม Reply Repost Quote Post และปุ่มถูกใจหรือว่า Like ซึ่ง X ก็มีเหมือนกันค่ะ แต่จะมีปุ่ม Bookmarks และปุ่ม Share Post เพิ่มมาด้วย ซึ่งโดยรวมทั่วไปจากที่เอิญได้ลองใช้งานมาแล้ว แอป Bluesky มันก็จะใช้งานคล้ายๆกับ Twitter มากจริงๆค่ะ ก็แหม สร้างโดยผู้ที่ก่อตั้ง Twitter นี่เนาะ ถ้าคนที่เคยเล่น Twitter หรือว่า X อยู่แล้ว มาเล่นแอป Bluesky เนี่ย แทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะเลยค่ะ โหลดมาก็ใช้ได้เลยไม่งง ซึ่งเราก็ได้ลองเปรียบเทียบ Bluesky X และ Threads มาให้ดูชัดๆแล้ว จะเห็นว่า Bluesky ยังมีฟีเจอร์ให้เล่นน้อยกว่าทั้ง X และ Threads พอสมควรเลยล่ะค่ะ คลิปก็ยังโพสต์ไม่ได้ Hashtag ก็ยังเล่นไม่ได้ แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่า Bluesky จะออกมาเหมือน Threads ที่เปิดตัวมาตอนแรกเนี่ยยอดดาวน์โหลดพุ่งสูงมาก จากนั้นก็ลดฮวบ และเอาจริงนะ ตอนนี้ยังมีใครเล่น Threads อยู่หรือเปล่า และที่น่าจับตาอีกอย่างก็คือ ในอนาคต Bluesky จะสามารถมาล้ม X ได้หรือไม่ ใครที่ลองใช้ Bluesky แล้วชอบไม่ชอบยังไง หรือคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาเม้นคุยกันได้นะคะ ตามโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี้เลย กลับมาพบกับเอิร์ธและ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ